ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าประตูลอดคลองลอยที่7นะฮะข้างบนเนี่ยเป็นต้นน้ำไหลมาจากข้างบนนะครับ
อืม
มาจาก พนัส เกาะจันเนี่ยตรงนี้เป็นทางรถไฟ สะพานทางรถไฟนี่ไม่มีปัญหาเพราะใหญ่แล้วกว้างกว่าพอแต่พอมาถึงพอถอยกลับมาเนี่ย
อืม
เรามาเจอ คลองลอยซึ่งเป็นคลองส่งน้ำ ที่ไม่เคยใช้งานมาเลยหลังจากสร้างมา 4-5 ปี ไม่เคยใช้งานชาวบ้านไม่เคยได้ใช้น้ำจากตรงนี้นะฮะ
อืม
น้ำจะต้องไหลผ่านคลองธรรมชาติเส้นเนี้ย
อืม
แล้วมุด แล้วจะต้องมุดลอดใต้คลองลอยซึ่งเป็นคลองของชลประทานเพื่อจะมาออกฝั่งนี้
อืม
นะฮะ
อืม
ผลปรากฏว่า ฝั่งนี้เป็นบ้านผม น้ำที่บ้านผมไม่เคยท่วมเพราะว่าคลองลอยเนี่ยแหละแต่พอหันกลับมาทางด้านนี้ปรากฏว่าท่วมปอดเลย ฝั่งนี้ท่วมทั้งหมดนะฮะ อันนี้เป็นมันเหมือนเป็นแนวสันเขื่อนที่ยกน้ำให้สูงขึ้น
แปลว่าเธอมี polder มีที่กั้นน้ำให้ตัวเองไม่ท่วมแต่ฝั่งนี้ท่วมหมด
บ้านหลังนี้ก็ท่วม ใช่ครับ แต่ปัญหาเนี่ยอาจจะทุบคลองลอยเนี่ยก็จำเป็นจะต้องทำฝั่งนี้ให้คล่องเพราะว่าหลังจากตรงนี้ไปจะเจอประตูน้ำที่เป็นประตูน้ำคอขวดก่อนที่จะลงแม่น้ำอยู่ดีที่บอกว่างบ40 ล้านนั่นแหละครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าทำตรงนู้นคล่องเนี่ยชาวบ้านฝั่งตรงนี้คือฝั่งหนองตีนกเนี่ยก็จะยอม ให้ขยายประตูน้ำหรือว่า ทุบให้น้ำเขาเรียกว่า แบบของชลประทานเนี่ยสร้างแล้วโดยแบบของชลประทานแบบใหม่เนี่ยน้ำที่ไหลมาจากด้านนี้นะครับจะต้องมุด คลอง ธรรมชาติในทางกลับกันเนี่ยจะต้องทำแบบนั้นซึ่งเขาออกแบบเรียบร้อยแล้วด้วยใช้งบประมาณ ผมจำไม่ได้เท่าไหร่แต่ตลอดเส้นทางเนี่ยมีประมาณสัก50กว่าจุด ก็ใช้งบประมาณสัก 3,000 ถึง 4,000 ล้านนะ
ถามตรงนี้คือตำบลอำเภออะไรคะ
ตรงนี้เป็นตำบลหนองตีนกนะ
หมู่บ้าน อำเภอ
อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทราแต่ข้างบนเนี่ยคือ
จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
จังหวัดชลบุรีอำเภอพานทองและอำเภอพนัสนิคม
อ๋อแล้วก็ฝั่งนี้
มันเป็นพื้นที่รอยต่อ
เป็นพื้นที่รอยต่อนะคะ
ครับข้างบนนี่คือหัวไผ่เป็นแหล่งเลี้ยงปลาลงเพาะฟักปลาน้ำจืด 60% ของประเทศไทยฮะซึ่งท่วมทุกปี
ค่ะ
ในกรณีแบบนี้
นั้นเมื่อน้ำท่วมครั้งที่แล้วบ้านหลังนี้ท่วมไหม
ท่วมครับ
อืม ค่ะก็อันนี้ต่อเนื่องจากเทปที่แล้วนะคะจะได้เห็นภาพรวม